ยีราฟด้วย
เฮ้ยไหนดูสิเวลาอ้าปากกว้างๆเลย เวลาสิงโตอ้าปากโอ้ เวลาเราใส่ไปแล้วเราก็ดันอกฟันนิดนึงอย่ากดลงไปใต้เหงือกแรงๆ เพราะว่า น้องเลเลจะติดตรงระหว่างซอกฟันได้ง่าย ฟันก็จะผุระหว่างซอกฟันได้ง่าย น้องเลเลเดี๋ยวใส่กล้วยลงไปใส่ฟลูออไรด์ลงไปหอมๆให้ เราก็ปุ๊บเราก็ดันมาทางนี้ แล้วก็ค่อยๆขยับ
เฮ้ย
หมุนหมุนหมุนเลื่อนขึ้นมา
เอ้ย
จะเห็นเศษต้องค่อยๆขยับ แล้วก็ นิ้วผู้ปกครองก็ต้องค่อยๆควบจะทำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งเพราะว่าเศษอาหารจะได้ไม่ค้างอยู่ตรงระหว่างซี่ฟันพอข้างหลังใส่ไป ถ้าฟันข้างหลังเขายังแน่นอยู่ มันจะมีจุดที่แน่นที่สุดพอผ่านลงไปปุ๊บมันจะโล่งละ อันนี้พอโล่งนี่ไงโอ้โหขี้ฟันออกมาเต็มเลย
อืม